สตอรี่ Facebook ไม่เป็นสาธารณะ คนดูก็ไม่มี เป็นแบบนี้ทำยังไง ค่ะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาเปิดสตอรี่ของเราให้เป็นสาธารณะ เพื่อเพิ่มคนดูในสตอรี่ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันเลย ขั้นตอนแรกให้เราเข้าไปที่ Facebook จะเห็นได้ว่าสตอรี่ของน้ำตอนนี้นะคะ ไม่มีใครดูเลย เพิ่งลงไป1 นาทีที่แล้ว แล้วก็สตอรี่ตั้งค่าเป็นเพื่อน ยังไม่เป็นสาธารณะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันค่ะ หลังจากที่เราเข้ามาที่ Facebook แล้ว ให้เรากดแตะไปที่สตอรี่ของคุณ หรือสตอรี่ที่เราลงไปเมื่อสักครู่ จากนั้นจะเห็นขีด3ขีดมุมบนขวามือ ให้กดแตะไปขออภัยค่ะ จะเห็นจุด3จุด มุมบนขวามือให้เรากดแตะเข้าไป จากนั้นให้เราเลือกไปที่แก้ไขความเป็นส่วนตัวของสตอรี่ ทีนี้ตอนนี้นะคะจะอยู่ที่หัวข้อคำว่าเพื่อนอยู่ ให้เราเนี่ยแตะไปที่สาธารณะ หลังจากที่เรากดแตะไปเขาจะขึ้นบอกว่าเปลี่ยนความเป็นส่วนตัวของสตอรี่ให้เรากดบันทึก ก็จะสังเกตได้ว่าจุดวงกลมสีฟ้าๆนะคะ ไปอยู่ที่หัวข้อคำว่าสาธารณะแล้ว จากนั้นก็ให้เรากดแตะออก เขาจะขึ้นกำลังอัปเดต ทีนี้ค่ะให้เรากดออกจากสตอรี่แล้วก็ refresh ไป1ที จากนั้นเข้าไปที่สตอรี่ใหม่ จะเห็นได้ว่าตอนนี้สตอรี่ของเราจากรูปบุคคลกลายเป็นรูปโลกแล้ว นั่นแสดงว่าเราตั้งค่าสตอรี่เป็นสาธารณะเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ไม่มีสาธารณะให้เลือก ก็ให้ไปทำการเปลี่ยนพศของบัญชี Facebook ให้มีอายุถึง 18 ปีนะคะ เพื่อจะได้มีฟีเจอร์สาธารณะเข้ามาใช้งาน สำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ